ชุดด้านหน้า JP ครับงานสั่งต่อพิเศษเฉพาะรุ่นเฉพาะตัวครับ ในช่างต้นต่อให้เรียบร้อยแล้ว
Let me up with a bright smile on now.
SHIBUARA SD3040 ครับ
The
เข้าตัวกลางรถแล้วครับ
jealous now.
เดี๋ยวก็ จับพ่นสีแล้ว
Moonlight, I view real right now. You look into my eyes and fell
นี่ก็เก็บงานขึ้นตัวให้หมดแล้วครับพี่ ชุดคานรอใส่ใบดันหน้า เก็บชุดล่างให้หมดเข้าตัวหมดครับ control เตรียมเอาสายเข้า
The moonlight surrounds us. You look into my eyes,
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน
To make up with your twilight, my only, my bestie.
นี่ครับ เก็บเข้าตัวสวยครับ
Star to the sky,
สีแข็งพี่
All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love.
ชุดด้านหน้า JP ครับงานสั่งต่อพิเศษเฉพาะรุ่นเฉพาะตัวครับ ในช่างต้นต่อให้เรียบร้อยแล้ว SHIBUARA SD3040 ครับ กำลังเหลือๆเลยครับตัวนี้ไซส์ย่อมๆของคูปต้า M5000 นะครับตัวรุ่นเก่าเป็นหัวตัดนะครับไซส์ใกล้เคียงกันเลย จัดสร้างเรียบร้อยพร้อมทดสอบก่อนนำส่งกลับครับ ทีมงานทดสอบกัน
My only, my bestie, my love. Let me if you want tonight.
ดูการเก็บสายนะครับเก็บสายเก็บตัวนะครับงานออกแบบเฉพาะคันครับ
Me heart, want to talk, a dream like a moment fantasy, baby.
ทดสอบกันไปเรื่อยๆครับยาวๆไป ให้มั่นใจก่อนส่งรถกลับครับ
You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie, to my love. Let me
กำลังเหลือๆครับตัวนี้ ครับ เราเก็บดูการเก็บงานรอบคันครับ
Let me Up with a bright smile, no, no. We can go down, won't get lost now. To the moonlight, I do. I realize now.
ทดสอบแบบเทสหนักๆกันไปเลยก่อนส่งมอบครับ
Eyes and felt a feeling, and nothing got a dream like a slim night.
ท่านใดมีรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ สนใจมองหาช่างติดใบดันนะครับ ติดต่อช่างต้นได้ที่เบอร์ 0825091725 นะครับ อีกทั้งช่างต้นยังมีช่องทางให้ติดตามช่างต้นอีก 2 ช่องทางนะครับ คือช่องทางเพจ Facebook ใบมีดดันดินหน้า JP และเครื่องตัดหญ้า JP นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นช่องทางคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือช่องช่างต้น JP ใน YouTube นะครับ search คำว่าช่างต้น JP ได้เลย จะมีผลงานที่ช่างต้นติดตั้งและออกไปส่งมอบนะครับ อีกมากมายเลยครับ ดูเพลินๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ช่างต้นขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
You look into my eyes and felt a feeling.